สวัสดียามมื้อแลงครับพี่น้องครับ สวัสดีวันหวยออกครับ โอ้
ครับ
สวัสดีครับท่านสบายใจ โอ้ยไม่ใช่ได้กล้วยด่าง กล้วยด่าง <laughs> กล้วยด่างยังเกาะกล้วยด่างอัน
ดัง แดง
แดงแดงอินโดโอ้แดงอินโดได้
พันอินโด แดงอินโด
<laughs> โอ้ยมาสั่งคนแต่เนาะอ้าวมื้อนี้ฉลองบ่ถือเลขพี่น้องครับเนี่ยบ่ถือเลขก็กินคือเก่าพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังไดล่ะ นะครับฉลองอันท่านสบายใจเพิ่นได้ขายกล้วยด่าง
กล้วยด่างขายกล้วยด่างได้80 บาท ค่ากระถาง
กล้วยด่างได้แต่กระถาง80 บาทค่ากระถาง มื้อนี้มีเมนูหยังครับเนี่ยท่านสบายใจ
ย่ำครับย่ำย่ำ
ย่ำครับมือบางคำเนี่ยบางแรกนี่จานร้อยได้ไปตลาด นะครับจักสิซื้อหยังก็เลยได้ซื้ออันนี้มา ซื้ออันปลาหมึกดองกับ30กีบงัว
จานร้อยมากินย่ำยังอ่ะ
ก็เลยเอามาให้ท่านสบายใจเพิ่นย่ำสู่กินนะครับย่ำถาดย่ำถาดเนาะอาจารย์เนาะ ข่อยมักคือนี่ล่ะ
จะมักย่ำหยังจะมักย่ำหยัง
ข่อยมักย่ำแบบ รสชาติแบบจังไดล่ะ แบบ
บ่ย่ำไอ้ วุ้นเส้นย่ำตีนไก่ย่ำเอียงนี่นะจะมักย่ำ
ย่ำนี่ล่ะ โอ้ประมาณนั้นละ
อ๋อ
ประมาณนั้นละ ก็จะกันซื้อของมาครบบ่ครบเด้อเจ้าเบิ่งเอาเด้อเจ้าเป็นเชฟ
อืม โอเค
น้ำกระเทียมดองก็ซื้อมาอยู่ถุงหนึงอยู่ มื้อนี้ให้ท่านสบายใจเพิ่น เป็นคนปรุงรสให้ครับพี่น้องครับไปเพิ่นเป็นเชฟใหม่นะไป
อืม
เพิ่นเคยเป็นเชฟอยู่ร้านอาหาร จะร้อยเลยไปหาวัตถุดิบมาให้เพิ่นเฮ็ด วันนี้จะเป็นเมนูยำถาดเนาะ
ยำ
อันนี้ตอนนี้คือขั้นต้นกำลังซอยหอมอยู่นี่บอกมะเขือเทศ
หั่นผัก แมน แมนครับ
เอามะเขือเทศก็ซื้อมันก็จังหน่วยใหญ่อยู่
นี่ก็ได้เอื้อน
เตี๋จะไปเปลี่ยนหน่วยหน่อยติ โอ้อันนี้คือผักขึ้นช่าย
หอมหอมต้นหอม
โอ้โอ้หอมหอมใบเลื่อย
หอมมาเรื่อย
แล้วก็มีผักขึ้นช่ายด้วยตรงนี้ นะครับ นะส่วนวัตถุดิบนั่นก็สิมีวุ้นเส้น นะครับมี30กีบงัว
อือฮึ
แล้วก็มีอหย่างนี่ ปลาหมึกดองแล้วก็มีเห็ดเข็ม อันนี้คือหอมหัวใหญ่ นะครับเนี่ยปรุงเพิ่นเอาก็มาใส่น้ำกันกับอันนี้เอาไปพี่หวัง
ได้ได้ได้
ตัวนี้เขาสิลวกอยู่รู้ไหม เนี่ยตัวนี้เขาสิลวกอยู่เขาเลยเอาออกสักก่อน อันนี้หอมใหญ่ อันนี้ตัวนี้จะเป็น น้ำฮ้อนๆเลยจาน จะใส่หัวเชียงไข่บ่เนี่ย หัวเชียงไข่ทุบลงบ่เนี่ยหรือจังไดเนี่ยเดือดแล้วนี่
บ่
เด้เอาสูตรเจ้าเลยเนาะ
เขาอันนี้เขาลวกไอ้พวกนี้ซื้อ
อ๋อสูตรเจ้าเนาะ ลวกแล้วก็มาใส่กะละมังนี่เนาะ
จ้า
ปรุงใส่นี่จะมาเทใส่ถาดเนาะหัวหน้าเนาะ
จ้า
โอ้ยเข้าท่าเว้ยนี่แหล้วคนเคยเป็นกุ๊กมาเฮ็ดจังไดก็เฮ็ดคือตัว
อืม
ผักก็ใหม่ๆสดๆจากตลาดนะครับ เอาไปล้างน้ำให้ไหม้แล้วมันเปื้อนมันเปื้อน
เอาไปทาคุกไปทาคุก
เอาไปตะคุกเนาะ
แม่นแม่น
อันนี้คือผัก อันนั้นคือหอมใหญ่เนาะ
จ้า
เราเตรียมเครื่องเข้ากันตอนนี้เนาะ แต่น้ำจะฮ้อนอะไรหัวหน้า
เอาแม่น
น้ำฮ้อนอะไร นี่นะครับมื้อนี้ พากันเฮ็ด กินกันแบบ สมัครสมานสามัคคีในทีมงาน หมู่พวกเพื่อนฝูงนะครับนะหลังจากที่ตาลอยกะอยู่ นี่แหละครับเตี้ยนรถบุญเลิศค่าเซ็นเตอร์นี่แหละนะครับกับ สหายนะครับเพราะว่า เอารถไปเฮ็ดบ่ทันแล้วก็เลยอยู่นี่ซะก่อนนะครับ อยู่นี่ซะก่อนว่าสิเข้าไปบันแพงก็บ่ได้เข้าไปดอกนะครับปุละมือสิเมื่อจังสิไปแวะ นะครับเอาของขวัญไปให้เพิ่นนะครับสำหรับเจ้างานวันเกิดเพิ่นแต่ว่าก็บอกเพิ่นและละ นะครับกิ่งกังหากันเรียบร้อยแล้วบอกกันแล้ว นะครับบ่ยากตัวนั้นนะครับพี่น้องเนาะแต่ว่า มื้อนี้เพิ่นก็สิยังยุ่งยากนำการไล่สดนำหยังเพิ่นหลายแนวอยู่นะครับจานร้อยก็บ่ได้เข้าไปถ้าพุ่นละมื้อเมื่อพุ่นละเอาไปย้อนหลังก็ได้นะครับสำหรับของขวัญ บอสโจนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาแต่ว่ามื้อนี้ ท่านสบายใจกะ ได้ขาย กล้วยด่าง
ไปด่าง
ขายกล้วยหรือขายกระถางมัน
ขายกระถาง
ขายกระถางได้80 บาท
น้ำกล้วย
ขายกระถางแถมกล้วยกับกล้วยด่างครับ
กล้วยด่าง
ผู้ใดสงสัยกล้วยด่างคือหยังครับย้อนครับไปเบิ่งคลิปก่อนหน้านี้นะพี่น้องเด้อ <laughs> เอาเฮ็ดซะก่อน นะครับเบิ่งสูตรเพิ่นครับพี่น้องเพิ่นเฮ็ดแนวใดก่อนเบื้องต้นนะครับให้เพิ่นเตรียมเครื่องก่อนแป๊บนึงพี่น้อง เอาบาดนี้ได้เวลาลวกเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
โอ้ท่านสบายใจสิลวกครับ ปึ๊บลงไปอันนี้คือลวก ปลา
หมึกดอง
หมึกดองเนาะ ลวกแบบเชฟเลยตัวนี้
เชฟเลยครับ
บ้าตัวแน่นอนแต่ว่า
เอาจะมาหั่น
โอ้จะเอาไปหั่นเนาะ
แม่นะครับ
ลวกว่า3ตัวเลย3ตัวนี่เกือบโลพี่น้องครับ3ตัวนี้เกือบกิโลแต่ว่า30 กีบงัวในโลนึง นะครับเอาซื้อมาเสียได้หลายปานใดครับพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ยนะครับ
โอ้หลายดิเฮ็ดจักครึ่งหนึงก็พอ
อ้าโต เฮ็ดเบิดบ่ได้เนาะเฮ็ดเครื่องนึงเนาะตัวนี้เอาไว้กินมื้อหน้าเนาะเอาไว้ย่างก็ได้เด้
บ่ได้โอ้มันแม่น แม่นแม่น มื้อหน้าแม่นแม่น
ไว้ย่างก็ได้
ไปมารุ่น
เอาแล้วแต่เจ้า
เออ อันนี้ลวกไปก็ได้บ่ต้องเฮ็ดมันก็ได้เพราะว่า
ลวกไว้บ่หยังเนาะเจ้าแล้วหามันแซ่บเด้ เดึกๆมาหาแซ่บไปจังได๋เดึกๆมาแซ่บเนาะ
เออบ่ยากบ่ยากบ่ยาก แล้วเจ้าเฮ็ดก็ได้เพราะว่าเฮาลวกไว้แล้ว
เป็นกับข้าวก็ได้เป็นกับแกล้มก็ได้ครับพี่น้องส่วนมากเป็นกับแกล้มเนาะแนวนี้เนาะ
อืม
เป็นกับแกล้มนะครับพี่น้อง ปลาหมึกดอง ครับเอาเพิ่นลวกแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับเดี๋ยวจังหน่อยเพิ่นซอยจะมาเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องเฮาไปเรื่อยๆครับย่าไปย่าไปคลิปนี้นะครับพี่น้องครับ ตุ่มโฮมปักพวกเพื่อนฝูงนะครับ เฮ็ดกับข้าวยามมื้อแลงกันนะครับพี่น้องครับ อ้าวโอ้รายการแล้วเนาะลวกหล่นบ่ได้ตัวนี้มันสิเปื่อยมันสิบ่กรอบเพราะปลาหมึกดองนี่มัน แท้ๆตัวเพิ่นว่าเห็นบ่คันเอาลวกโดนเปื่อยเด้
แม่นแม่นเปื่อยเปื่อย
มันสิบ่แซ่บ มันสิบ่ได้ยำกรุบกรับกรุบกรับ อ่ะใส่กระมังไปไว้ บาดได้ลวก30 กีบต่อ โอ้แน่นอนแน่นอน สมกับคำว่าเชฟจริงๆ ฮะ
อ๋อตอนนี้เนาะอาจารย์
30 กีบงัว บัดลวกมันหดไว้แต่ได้นั่น
แม่น
30 กีบนี่ นี่ครับพี่น้องครับ น่าสิลวกเห็ดก่อนเนาะ เธอบ่เป็นหยังลวกนำกันได้คือเก่าล่ะ
มายัง
มันขึ้นอยู่กับน้ำยำเนาะ
อืม
น้ำยำสูตรใดสูตรเจ้าแม่นบ่
แมน
โอ้เพิ่นเคยเป็นพ่อครัวอยู่ภัตตาคารมาก่อนพี่น้องครับบ่ต้องห่วงครับท่านสบายใจเพิ่นเคยเป็นเชฟ นะครับเอาย่าไปย่าไป วุ้นเส้นก็ลวกเอาเนาะ
แล้วก็
ลวกลงกันเบิดเลยโอเคโอเคพวกน่ะผักเพิ่นเตรียมมาแล้วยังบ่ทันซอยแต่อัน มะเขือเทศรอสักครู่นี่น้ำกระเทียมดองเตรียมให้แล้ว
เดี๋ยวไปล้างกัน
บักพริก มาครบเบิดเนาะผักหน้าบักพริกครบเบิด ครับผมบ่ต้องห่วงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้จวดจัดแท้ๆ ถ้าเบิ่งสูตรท่านสบายใจเพิ่น ครับ ขาวจนพรงามขนาดพี่น้องเอ้ย30กีบงัว นี่ตอนบักใหญ่เลยตอนนี้ อ้าวโอ้ยสุกแล้วบานพี่น้องเอ้ย หดแล้วหดแล้ว ครับมันหดแสดงว่าสุกกันบ่ท่าน
แมน
แน่นอนเนาะ นี่ครับพี่น้องครับ30กีบงัวหรือว่าสบายนางนั่นเองอ่ะ ฮึบโอเคต่อไปเป็นเห็ด
ใส่เลย
เอาเห็ดเลยเห็ดแล้วจำเป็นมุนเสียนเนาะ เห็ดนี่มันแซ่บได้เห็ดน่ะ
อืม
ต้มกินเล่นยังแซ่บเนาะเห็ดเนาะ ลวกเห็ดลวกเห็ดต้มเห็ด ต้มเห็ดแล้วก็ปิดท้ายด้วยวุ้นเส้นแม่นบ่ท่าน
จ้า
โอ้แน่นอนแน่นอน แก้ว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 มื้อนี้ อ่ะถ้าเบิ่งสูตรเพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดจังไดก็ลองเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้อมื้อนี้ โอ้เห็ดนี่สุกไว้เนาะอ่อนอร่อยเลยเนาะ
แมน
แน่นอนแน่นอน เฮ็ดแล้วก็วุ้นเส้นแล้วก็แล้วครับบัดนี้ก็มาตำเครื่องซั่นตัว
ตำเครื่อง
โอ้ได้ยินฝีมือระดับเชฟภัตตาคารมื้อนี้ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยนะครับ ลวกเห็ดเรียบร้อยครับลวก30กีบลวกปลาหมึกกระดอง ปลาหมึกดอง มาผสมกันไว้เอาไว้นี่ก็ได้เดี๋ยวขอล้างทานให้ก่อนเด้อ
โอเค
โอเคมา ป้าบ หาวุ้นเส้นเนาะมานี่เนาะปิดท้าย นะครับจังสิมาซอยตัวนี้นะครับพี่น้องครับ นี่ เข้าท่าเข้าท่าเข้าท่าจวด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 น้ำเดือดๆ เอาวุ้นเส้นเนาะมานี่เนาะโอ้ปลาลวกก๋วยเตี๋ยวว่ะ แน่นอนแน่นอน โอ้เห็ดคือเนาะ สมเป็นเชฟอีหลีตัวนี้
คือว่า
คือหัวหน้าคือเก่า
คือหยังคือเก่า
<laughs> คือใหม่อยู่
เตี๋ย
วุ้นเส้นลวก พอหนุ่มๆเนาะพอละติ
โอเค พอแล้วพอแล้ว
บ่ลวกโดนได้มันอืดติ
มันอืด
แม่นบ่
แมน
เอาแล้วแต่เจ้าเด้อ ให้มันเสด็จน้ำก่อนเนาะ
แมน
อันนี้คือ เห็ดเข็ม โอ้เห็ดคือเชฟคักเว้ยเอาโอเคลงนี่เลยเนาะ
อืม
เสร็จเรียบร้อยครับบาดนี้ตำเครื่องเนาะโอ้ซอยก่อนเนาะ
ซอยก่อนซอยก่อน
ซอยก่อนซอยก่อนว่าซั่นเพิ่นว่า โอ้ยพุ่นน่ะแก้วแก้วแก้ว
โอ้ย
สมเป็นเชฟอีหลีตัวนี่ โอ้ มะเขือเทศ เรียบร้อยแล้วมะเขือเทศ แก้วเลย เครื่องยำเพิ่นเนาะ
จ้า
เอาตัวนี้ไปซอยบัดนี้ เป็นลูกมือซอยเพิ่นได้ครับ โดนๆสิได้กินฝีมือระดับเชฟภัตตาคารนะครับพี่น้องครับเอ้ยท่านสบายใจ สมัยตะกี้เพิ่นไปเป็นเชฟอยู่ภัตตาคารเด้เป็นลูกน้องเขาติ
เป็นลูกน้องเป็นสจวด
เป็นสจวดเป็นสจวด
โอ้สจวดเอียง
สจวดคือคนขับเครื่องบิน
บ่ เด็กหลักจาน
โอ้เด็กหลัง โอ้ยมาสั่งเถอะเนาะ โอ้หันดีขนาดเลย แจ๋ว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  เอาปล่อยเพิ่นเฮ็ดจะข้าวก่อนพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นตำน้ำพริกจังสิมาเบิ่งน้ำกันเพิ่นตำแจ่วก่อน นะครับถ้ากินน้ำกันพี่น้องครับจวดๆเฮามื้อแลง จักหน่อยนี่ล่ะแม่นมื้อแลงดอกเดี๋ยวนี้ละเดี๋ยวนี้ละ เอาละครับพี่น้อง
เดี๋ยว
โอ้ยตำบักพริกระบาดนี่เต็มโคกเต็มสากเลย ใส่ผงชูรสไปหน่อยนึงวันโอ้น้ำตาลพร้อมโอ้ระวังมันหวานเด้เพราะว่าอันน้ำกระเทียมดองกับหวานเด้หัวหน้า
มันจัง เออ
เต้มันสิบ่หวานโพดติป๊าดน้ำตาลสองบวงพี่น้องเอาไปมาไปเป็นกุ๊กกันแน่เลย <laughs> ท่วงกันสนั่นพี่น้องเอ้ย
เที่ยวไข่นี่นะ
เอาสูตรเจ้ารส
อืม
ข่อยกระท่วงมาแต่ละข่อยย่านมันหวานโพดมันสิ
อืม
น้ำกระเทียมดองนี่ก็หวานเติบเด้หัวหน้า
อืมโหผมใส่หลายตัวเนาะ
แม่นบ่มันสิเป็นน้ำโจงเลงว่าซั่น
เออ
สูตรเพิ่น มันเถอะ
อืม
เอา กระเทียมเพิ่นก็ซอยเอาพี่น้องครับคันแม่นจานร้อยสิตำกระเทียมใส่ในบักพริกเพิ่นสูตรเพิ่นซอยเอานะครับเพิ่นสิบ่ตำใส่บักพริกนะครับพี่น้อง เถอะ เอาแล้วมาราดน้ำแล้วจังสิมาเบิ่งน้ำเพิ่น จัด บ่เด้อถุงกระเทียมดองอยู่พุ่นเด้อขอรออยู่พุ่น
จ้า
โอ้ยแต่คือจัดไว้งามแต่ตัวนี้ เครื่องยำ นะครับมีเห็ดเข็ม30 กีบงัวสะใบนางหรือว่า ปลาหมึกดองวุ้นเส้นนะครับเอาเสร็จเรียบร้อยทั้งนี้ อันนี้คือตำบักพริกแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
ใส่อัน
เห็นน้ำยำครับตอนนี้
โอ้ใส่น้ำกระเทียมดองเฮ็ดน้ำยำเพิ่นว่าสูตรเพิ่นนะครับ อันนั้นกระเทียมที่ซอยเนาะ
ครับ
ใส่น้ำกระเทียมดองอย่างเดียวเลย ปาดโถเอาสูตรเพิ่นบักนาว ปาดบักนาวแล้วพี่น้องครับ แต่น้ำหลายแต่บักนาวแล้ว จากสูตรยำเพิ่นสูตรยำเพิ่น ฮึบ เอา โอ้ สุดยอดเลยบีบน้ำบักนาวมันจวดๆเลยพี่น้องเอ้ย จวดๆเลย น้ำปลาเนาะบัดนี้เนาะ
จ้า
โอ้ย สูตรเพิ่นสูตรเพิ่น โอนพวกนางสองน้อยเบิดเลยเพิ่นเฮ็ดเอา น้ำยำ
โอ้ต้องใช้เครื่องด้วย
เรียบร้อยเนาะ โอ้ใส่เครื่องมาบัดนี้ โอ้โธ่เอาเครื่องลงก่อนจังเอานี่ซุปนี่ลงน้ำก่อนบ่ อ้าวเครื่องลงครับพี่น้องครับ ป๊าดโธ่ สูตรยำสูตรยำ สูตรยำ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  ป๊าดโธ่ เต็มกะละมังเลย ฮึบ โอ้
น้ำหน่อยว่าจะว่า
กักน้ำหน่อยน้ำหน่อย น้ำกระเทียมดองใส่อีกบ่เป็นหยัง ใส่บ่ถุงหรอกหัวหน้ามันได้แกะถุงเลยไหม
บ่ มัดไว้ตัวเนาะ
เต้
เออ
โอ้โธ่ สูตรภัตตาคารโอ้เฮียซะเนาะว่างซะ
บ่เหียบ่เหียบ่เหีย
เรียบร้อยน้ำยำเรียบร้อยบัดนี้ก็เสร็จลงเนาะหัวหน้าเนาะ
เสร็จลงเลยครับ ลาดเลยครับอันนี้
เฮ้ยราชนั้นมันสิเข้ากันมันสิคน
เสร็จลง
อ้าว ต้องไปใส่บุญจังได้คนตัวหัวหน้า โอ้ยเสียบจังไหนเนาะเสียบประเทศลาดวันนี้ไหม
เฮาคนเอา
<laughs> คนเอาวันจังแม่นใส่แล้วกันเบิดเทื่อเดียวเลยหัวหน้าเขาจะไปคนเอามันจังแซ่บ
คนในหันเลย แมน
ผู้ใดโทรมาเนาะนี่เนาะอย่าฟ้าวโทรเด้อพี่น้องเอ้ย ถ่ายคลิปอยู่ <laughs> เอาบาดนี้นั่นแม่นแท้บาดนี้เสียประเทศลาดมันบ่เข้าน้ำเข้าเนื้อลูกพี่
อ๋อ ล่ำผิดล่ำผิด
นี่มันจังแม่นบาดนี้ ที่เด็ดเพิ่น เอาจวดจวด เรียบร้อยป่ะจาน
เรียบร้อยครับผม
อ้าวเอาขอล่างถาดมาแล้ว ใส่เลยบาดนี้ นี่เทลงไปเลยหัวหน้า ตั้งงาม ไปบาดนี้ไปกินน้ำกันพี่น้องครับนี่คือสูตรยำ สูตรยำของท่านสบายใจเพิ่น
ไอ้สีสันออกมาเป็นไง
โอ้ยสีสันไหม ยำถาดครับยำถาด ถาดปักง่ายเลย ปื๊ดเอาเคี้ยวลงมาดีๆตัดงามๆยกไปให้ท่าน
หัวหน้าเชฟ
หัวหน้าเชฟเพิ่นชิมบัดนี้ อ้าวจวดจาดฟาดบึ้มโอ้งามหลายพี่น้อง โอ้ยผักชีโรยหน้าด้วย โอ้ล่ะ ไปเรียบร้อยยกไปเลย ป้าบเสร็จเรียบร้อยบัดนี้โอ้ยบ่ได้โก้ขนาดเลย
สุดยอดเลย
ใช่ล่ะท่านอบตไปใช่ล่ะ อาบน้ำบ่โอ้ยน้ำกินมันไปอาบน้ำมาเลยคนมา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 สดสดสู่พี่น้องเบิ่งจะบาดกันนะเฮา โอ้โห พูดน่ะสูตรยำเพิ่นพี่น้องมาเด้อไปกินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้สุดยอดเลย
ยำแม่พี่น้องเอ้ยเอาสดมาดูเจ้ามีคำใหญ่ๆเด้อ คำใหญ่เด้อหัวหน้าเด้อ มาสดไว้แต่ปาบโดนเขาให้
อืม
เป็นจังไดเงียปั๊บเลย
สุดยอดเลย
เอาให้สดน้ำจะข้ามกันสั่น
อืม
อร่อย
บ่สุดยอดอาจารย์
สุดยอดสุดยอดหัวหน้า บ่ว่ากันลวกมาม่าแซ่บๆเนาะ จ่งไว้ว่าอันท่าน อบต. มันเด้อ เจ้าของเฮือนเพิ่นน่ะ <laughs> ถ้วยบักใหญ่หนึ่งจ่งไว้เด้อว่าติ กินบ่เบิดดอกสองคนเนาะ มี 30 กีบพี่น้องเอ้ย มีพุ้นน่ะ สมเพิ่นอยากอยู่ตัวนี่ ปื๊ดโธ่ กระดาษเช็ดศพไม่มีเลย กระดาษเช็ดศพอะ อันนี้จะเป็นปูอัดพร้อมพี่น้องครับ อันนี้คือเมนูแถม